สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจินดารัตน์ พิกุลศรี รหัสนักศึกษา 633110310024 สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ วันนี้จะมาทำโจทย์การหาปริมาตรของรูปทรงตันที่เกิดจากการหมุนรอบแกน y ที่ถูกปิดล้อมด้วย y เท่ากับ 2x และ y เท่ากับ x ยกกำลังสองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องวาดกราฟก่อนนะคะ นี่ค่ะ กราฟก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องหาจุดตัดนะคะ นี่คือวิธีการหาจุดตัดนะคะ เรามาเริ่มทำโจทย์กันเลยนะคะ หาปริมาตรนะคะ คือ a ไป b พายวงเล็บ x วงเล็บ fy วงเล็บแล้วก็ยกกำลังสอง dy นะคะ นี่คือสูตรนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็พาย0ไป4วงเล็บรูท y ยกกำลังสองลบด้วย y ยกกำลังสองส่วนด้วย2 dy นะคะ ทำไมถึงไป4นะคะ เพราะว่านี่นะคะ เราก็เอา2มาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น4นะคะ นี่ค่ะ เอามาคูณกันเราก็จะได้0ไป4ต่อไปเลยนะคะ พาย0 0ไป4 y ลบ y ยกกำลังสองส่วนด้วย2ยกกำลังสองแล้วก็ dy นะคะ พายเท่ากับพาย y ยกกำลังสองส่วนด้วย2ลบด้วยพายยกกำลังสองส่วนด้วย4นะคะ นี่ก็คือทำไมถึงส่วนด้วย4นะคะ เพราะว่าเอามาคูณกันนะคะ2 2ก็เป็น4นะคะ เรา4ลงมา ต่อไปนะคะ เท่ากับพาย y ยกกำลังสองส่วนด้วย2ลบด้วยพายยกกำลัง3ส่วนด้วย12นะคะ ต่อไปนะคะพาย ขั้นตอนนี้เราคือขั้นตอนการแทนค่าอะไรนะคะ เราก็เอา 4 ลงมาแทนนะคะ ก็จะได้เป็น 4 ยกกำลัง 2 ส่วนด้วย 2 ลบด้วย 4 ยกกำลัง 3 ส่วนด้วย 12 วงเล็บปิดนะคะ ลบด้วยวงเล็บ 0 ยกกำลัง 2 ส่วนด้วย 2 ลบด้วย 0 ยกกำลัง 3 ส่วนด้วย 12 นะคะ แล้วก็วงเล็บปิด ต่อไปนะคะ เราก็เอามาลบกันนะคะ ก็จะได้เป็น 8 ส่วน 3 ลบด้วย 0 นะคะคำตอบของเราก็คือ 8 ส่วน 3 พาย ค่าทำเป็นเลขทศนิยมก็จะได้เป็น 2.66 นะคะ ขอบคุณค่ะ